สวัสดีค่ะ นี่คือสารคดีชุดแผ่นดินไทยใต้ร่มพระบารมี นับตั้งแต่อดีต มีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ อพยพโยกย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก ความหลากหลายเช่นนี้เอง จึงทำให้ประเทศไทยของเรามีวัฒนธรรมที่งดงามค่ะ
ด้วยเหตุผลของสงครามนับตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีต่อเนื่องมาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ทำให้มีไทยทรงดำหรือลาวโซ่งจากแคว้น 12 จุไทยในเวียดนามเดินทางเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ตำบลหนองปรงอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีคือแหล่งที่ไทยทรงดำได้รับพระราชทานที่ทำกินให้ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนขึ้นครั้งแรกก่อนที่จะกระจายตัวไปตั้งหลักแหล่งในอีกหลายจังหวัดของประเทศไทย ไทยทรงดำที่นี่ยังคงรักษาอัตลักษณ์ดั้งเดิมของตนเองเอาไว้ได้เป็นอย่างดีทั้งอาหารการกินการแต่งกายรวมถึงการละเล่นต่างๆไทยทรงดำมีความเชื่อในเรื่องผีและขวัญอย่างเหนียวแน่นเช่นผู้เสียชีวิตจะได้รับการจัดพิธีกรรมตามคติความเชื่อดั้งเดิมที่สืบต่อกันมา ทุก 3 ปีหรือ 5 ปีไทยทรงดำแต่ละตระกูลยังจัดให้มีพิธีเสนเฮือนเส้นไหว้ผีบรรพบุรุษของตนเพื่อช่วยคุ้มครองบุตรหลานให้มีความสุขความเจริญ เพื่อไม่ให้วัฒนธรรมไทยทรงดำสูญหายไปป้าถนอมคงยิ้มละไมได้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นที่ตำบลหนองปรงเพื่อช่วยรักษาอัตลักษณ์ของชาวไทยทรงดำเอาไว้ให้เป็นมรดกของลูกหลานสืบไป
คุณป้าคะตอนนี้ความเป็นอยู่ของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
เราก็เป็นชาติพันธุ์ที่มีความสุขเราก็ในเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆนอกจากเราเคารพฟ้าเคารพแถนเคารพผีแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย เราจะไม่เรียกในหลวงเลยนะเราเรียกพระเจ้าแผ่นดินเต็มปากเต็มคำ
ขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมที่ทำให้เราได้มองเห็นถึงจิตสำนึกของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ยังคงรักและหวงแหนอัตลักษณ์ของตนเองขณะที่อีกด้านหนึ่งยังช่วยให้เรามองเห็นสำนึกแห่งความภาคภูมิใจของชาวไทยทรงดำที่ได้เกิดและเติบโตขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยอันแสนอบอุ่นแห่งนี้
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ในทุกสมัย จึงทำให้พี่น้องชาวไทยทรงดำยังสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมีตัวตนและมีความสุขนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และนี่คือสารคดีชุดแผ่นดินไทยใต้ร่มพระบารมีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ